พลวัตการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยเกี่ยวกับหลังสนธิสัญญาเบาว์ริงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง
หนังสือสัญญาทางพระราชไมตรีประเทศอังกฤษและประเทศสยาม หรือปกสมุดไทยว่า หนังสือสัญญาเซอร์จอห์น เบาว์ริง หรือที่เรียกกันว่าสนธิสัญญาเบาว์ริง เป็นสนธิสัญญาที่ราชอาณาจักรสยามทำกับสหราชอาณาจักร ลงนามเมื่อ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด โดยเซอร์จอห์น เบาว์ริง ราชทูตที่ได้รับการแต่งตั้งจากสมเด็จพระบรมราชินีวิกตอเรีย เข้ามาทำสนธิสัญญา ซึ่งมีความสำคัญในการเปิดการค้าเสรีกับต่างประเทศในสยาม มีการปรับเปลี่ยนกฎระเบียบการค้าระหว่างประเทศ โดยการสร้างระบบการนำเข้าและส่งออกใหม่ เพิ่มเติมจากสนธิสัญญาเบอร์นี สนธิสัญญาฉบับก่อนหน้าได้รับการลงนามระหว่างสยามและสหราชอาณาจักรในวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า
สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ราชอาณาจักรสยามหรือประเทศไทยในปัจจุบัน เป็นประเทศหนึ่งที่เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง โดยส่งกำลังพลไปช่วยฝ่ายสัมพันธมิตรร่วมกับฝ่ายมหาอำนาจกลาง ที่แนวรบด้านตะวันตกในประเทศฝรั่งเศส ถึงแม้จะไม่มีผลกระทบภายในสยามมากนัก แต่การตัดสินใจเข้าร่วมสงครามก็เป็นหนึ่งในความสำเร็จของสยาม ที่ทำให้นานาประเทศในยุโรปยอมรับสยามมากขึ้น ส่วนหนึ่งก็มาจากการเสียดินแดนให้กับประเทศยุโรป ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว การเสียดินแดนลัทธิชาตินิยม และแสนยนิยมของประเทศอื่นๆ ในเอเชียอย่างจีนและญี่ปุ่นก็เป็นปัจจัยผลักดันทำให้สยามเข้าร่วมสงคราม สยามเริ่มมีบทบาทในสงครามหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริให้สยามประกาศสงครามกับจักรวรรดิเยอรมันและจักรวรรดิออสเตรียฮังการี สยามส่งกองกำลังทหารไปร่วมรบกับฝ่ายสัมพันธมิตรที่แนวหน้าตะวันตกโดยทั้งหมดประจำการอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส กองทัพสยามที่ถูกส่งไปมีจำนวนทหารประจำการอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด นาย สยามเข้าร่วมสงครามในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด และส่งทหารไปร่วมรบในกลางเดือนกันยายนของปีเดียวกัน กองทัพสยามที่ถูกส่งไปได้ผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี พวกเขามีความสามารถในด้านการซุ่มโจมตี เนื่องจากมีกำลังพลที่ค่อนข้างน้อย แต่ก็เรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพสูงตามความเห็นของทหารสัมพันธมิตรชาติอื่นๆ หลังจากที่ฝ่ายสัมพันธมิตรและจักรวรรดิเยอรมันลงนามสงบศึกกันในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด กองทัพสยามก็เข้าร่วมการยึดครองดินแดนไรท์ สยามทำการเข้ายึดครองเมือง นอยสตัดอันเดอร์ไวสตาเซอร์
ในช่วงต้นสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สยามมีความสัมพันธ์อันดีกับทั้งฝ่ายเยอรมันและฝ่ายสัมพันธมิตรธุรกิจของเยอรมัน สยามเฟื่องฟูทำปริมาณต่อปีได้ ยี่สิบสอง ล้านมาร์คทอง ในช่วงก่อนสงคราม นอกจากนี้ยังมีชาวเยอรมันรับราชการในรัฐบาลสยาม แต่ในขณะเดียวกันพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์ เช่น สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเทววงศ์วโรปการ และสมเด็จพระเชษฐาธิราช เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถทรงบวชฝ่ายไตรภาคี อีกทั้งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงศึกษาวิชา ณ ประเทศอังกฤษ ทำให้เกิดความเห็นต่างกันในหมู่พระบรมวงศานุวงศ์ สยามดำรงนโยบายเป็นกลางอย่างเคร่งครัดมาตลอดสามปีของสงคราม ก่อนจะเริ่มโอนเอนเมื่อทราบรายงานว่าฝ่ายเยอรมันมีส่วนในการปลุกปั้นชาวอินเดียในสยามให้กระด้างกระเดื่องต่อจักรวรรดิอังกฤษ บวกกับการดำเนินการสงครามเรือดำน้ำแบบไม่จำกัดขอบเขตของฝ่ายเยอรมันที่โจมตีเรือโดยไม่ประกาศล่วงหน้า ส่งผลให้เรือ อาร์ เอ็ม เอส ลูซิเทเนีย อับปางเป็นสาเหตุให้สหรัฐเข้าร่วมสงคราม รวมถึงความประสงค์ของสยามที่จะแก้ไขสนธิสัญญาไม่เป็นธรรมที่ทำไว้กับชาติอื่น
พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงประกาศสงครามต่อฝ่ายมหาอำนาจกลาง สั่งจับกุมพลเมืองชาวเยอรมันและออสเตรเลีย ฮังการี ในราชอาณาจักร และยึดทรัพย์สินและเรือที่เทียบท่าในเดือนกันยายน ค ศ หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด มีการจัดตั้งกองทหารอาสาสยามที่ประกอบด้วยหน่วยขนส่งยานยนต์ บุคลากรทางการแพทย์ และกองบิน จำนวน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ นาย ต่อมาในเดือนกรกฎาคม ค ศ หนึ่งเก้าหนึ่งแปด กองทหารอาสาสยามเดินทางถึงมาแซร์ โดยกองบินถูกส่งไปฝึกที่เมืองอีส ส่วนหน่วยขนส่งยานยนต์ถูกส่งไปฝึกที่เมืองลียง หน่วยขนส่งยานยนต์มีส่วนในการส่งกำลังพล ยุทธภัณฑ์ และเสบียง ในการรุกเมิซ อาร์กง ทางตะวันออกเฉียงเหนือของฝรั่งเศส และภายหลังได้รับเหรียญครัวเดอแกร์ และเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดีจากความชอบนี้ ขณะที่กองบินยังอยู่ในช่วงฝึกซ้อม มีการลงนามสงบศึกในเดือนพฤศจิกายน หนึ่งเก้าหนึ่งแปด
สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง หลังสงคราม สยามเป็นประเทศหนึ่งที่เข้าร่วมการประชุมสันติภาพปารีส ค ศ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า และเป็นหนึ่งในสมาชิกก่อตั้งสันนิบาตชาติ มีโอกาสแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมกับเยอรมัน อังกฤษ ฝรั่งเศส และสหรัฐ ด้านกองทหารอาสาสยาม เสียกำลังพล สิบเก้า นาย ซึ่งอัฐิถูกบรรจุที่อนุสาวรีย์ทหารอาสา นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวยังโปรดให้สร้างวงเวียน ยี่สิบสอง กรกฎาคม เพื่อระลึกถึงการเข้าร่วมสงคราม
สงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศไทยเดิมเป็นประเทศที่วางตัวเป็นกลางในสงครามโลกครั้งที่สอง จนกระทั่งถูกญี่ปุ่นบุกครองในวันที่ แปด ธันวาคม พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เวลาประมาณตีสอง กองทัพญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกทางภาคใต้และภาคตะวันออกของประเทศไทย และปะทะกับทหารไทย และยุวชนก่อนรัฐบาลจะมีคำสั่งหยุดยิงเมื่อเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา หลังจากนั้นมีการทำสนธิสัญญาทหารระหว่างสองประเทศ ในช่วงแรกของสงครามแปซิฟิก ญี่ปุ่นกดดันให้รัฐบาลไทยเปิดทางให้ญี่ปุ่นเดินทัพผ่านไปยังพม่าและบริติชมาลายา ซึ่งรัฐบาลไทยนำโดยจอมพลพิบูลสงครามยินยอม เนื่องจากญี่ปุ่นให้คำมั่นสัญญาว่าจะมอบดินแดนอินโดจีนบางส่วนที่เสียให้ฝรั่งเศสคืน
หลังร่วมเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น ไทย ประเทศไทยยังคงมีอำนาจในการจัดการกำลังพลและกิจการภายใน ซึ่งคล้ายคลึงกับสัมพันธ์ระหว่างนาซีเยอรมันกับฟินแลนด์ บัลแกเรีย และโรมาเนีย อย่างไรก็ตาม รัฐบาลไทยแบ่งออกเป็น สองฝ่ายคือ ฝ่ายจอมพล ป. พิบูลสงคราม กับฝ่ายเสรีไทย ขบวนการใต้ดินที่ต่อต้านการรุกรานของญี่ปุ่นนำโดยปรีดี พนมยงค์ โดยขบวนการเสรีไทยนี้มีส่วนในการต่อรองเจรจากับฝ่ายสัมพันธมิตรหลังสงครามยุติ ทำให้ไทยไม่ได้รับผลกระทบมากเท่าที่ประเทศร่วมมือกับฝ่ายอักษะอื่นๆ
หลังสงครามโลกครั้งที่สอง สมเด็จพระจักรพรรดิฮิโรฮิโตะทรงประกาศยอมจำนน และมีพระบรมราชโองการให้ทหารญี่ปุ่นทั่วโลกวางอาวุธ รวมทั้งในประเทศไทยด้วย ทางญี่ปุ่นก็ได้ทำพิธียอมจำนนอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน พ.ศ. สองสี่แปดแปด ที่อ่าวโตเกียว พันตรีควง อภัยวงศ์ ได้ออกประกาศสันติภาพ มีผลให้การประกาศสงครามของไทยต่อฝ่ายพันธมิตรเป็นโมฆะ พันตรีควง อภัยวงศ์ ได้ลาออกจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรี และร้องขอให้หม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมช ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแทน ด้านหม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมช ก็สามารถเจรจากับอังกฤษและสามารถตกลงกันได้ในที่สุด
การยอมจำนนครั้งนี้ส่งผลให้ผู้นำประเทศหลายประเทศที่เข้าร่วมกับฝ่ายอักษะตกเป็นอาชญากรสงครามทั้งสิ้น พันตรีควง อภัยวงศ์ ได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนที่จอมพลแปลก พิบูลสงคราม ซึ่งจะต้องถูกแขวนคอในข้อหาอาชญากรสงคราม พันตรีควง อภัยวงศ์ ได้เร่งออกพระราชบัญญัตินิรโทษ และออกกฎหมายที่เรียก ประกาศสันติภาพ มีผลให้การประกาศสงครามของไทยกับฝ่ายสัมพันธมิตรเป็นโมฆะ โดยอ้างเหตุว่าขณะที่ประกาศสงครามนั้น หนึ่งในผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์คือ ปรีดี พนมยงค์ ไม่ได้ลงนามด้วยสภาพเศรษฐกิจโดยรวมนั้นย่ำแย่ ประกอบกับสัมพันธมิตรบางประเทศอย่างอังกฤษไม่ยอมรับในสถานภาพนี้ของไทย และเรียกร้องสิทธิบางประการกับไทยเสมือนประเทศที่แพ้สงครามอื่นๆด้วย ต่อมาพันตรีควง อภัยวงศ์ จึงได้ลาออกและทวี บุณยเกศ ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีชั่วคราวเพื่อรอการกลับมาของหม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมช เอกอัครราชทูตที่สหรัฐอเมริกา และหัวหน้าขบวนการเสรีไทยที่นั่น เพื่อรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามคำร้องขอของนายปรีดี พนมยงค์ ซึ่งในขณะนั้นเป็นผู้สำเร็จราชการในรัชกาลที่แปด
หม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมช ออกเดินทางจากสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน และได้ดำเนินการเจรจาตกลงข้อสัญญาบางประการกับอังกฤษ ไทยได้ตกลงทำสัญญาที่เรียกว่า สัญญาความตกลงความสมบูรณ์แบบเพื่อเลิกสถานะสงคราม ระหว่างไทยกับสัมพันธมิตร ประกอบด้วยสัญญา ยี่สิบสี่ ข้อ จนแล้วเสร็จได้ทำบันทึกอย่างเป็นทางการวันที่ หนึ่ง มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เป็นอันเสร็จภารกิจ และหม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมชก็ได้ยื่นใบลาออกในวันนั้นทันที ในวันที่ สิบ มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า หม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมช เป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการยกเลิกกฎอัยการ การศึกทั่วราชอาณาจักรที่ใช้มาสี่ปีหนึ่งเดือน เป็นรักษาการนายกรัฐมนตรี ต่อระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม พ ศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พ ศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า